เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาแล้ว สรุปลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อยท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องหลายท่านรอเนาะค่ะเนาะมาสานแน่แต่ก็มาเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมงวดนี้ สิไปจังใด คิดว่าถ้าทางเลขมาตามที่แอดมินหนูน้อยว่างวิเคราะห์ให้นี่งวดนี้ มีเฮอีกแน่นอนท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมบ่บ่หลายใหญ่ไปเดี๋ยวคลิปมันสียาว มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับ ชุดสรุปแอดมินหนูน้อยงวดที่ผ่านมา ผ่านสามตัวแตกเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ สิเป็นจังใดมา วิเคราะห์ไปนำกันท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องมาวิเคราะห์ไปนำแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อบ่แม่นว่าให้เชื่อแอดมินหนูน้อยทั้งหมดเด้อท่านผู้ชม วิเคราะห์ไปนำกันมัก ตัวใดค่อยจัด เด้อท่านผู้ชม ให้มาวิเคราะห์เทียบตัวเลขไปนำกันท่านผู้ชมแต่ละสูตร สูตรใดเป็นตาติดตามสูตรใดน่าติดตามสูตรใดบ่น่าติดตามเนาะค่ะเนาะมาเบิง รวมเลขเด่นหกสูตรแอดมินหนูน้อยเนาะท่านผู้ชม สำหรับรวมเลขเด่นแอดมินหนูน้อยทั้งหกสูตร ช่วงนี้เด่นเดินดีหลุดบ่อยเด้อท่านผู้ชมเด่นเดินดีหลุดเลขติด เลขติดเข่า สองตัวมาหนึ่งตัวหลุดท่านผู้ชมสองตัวสุดสองกันหลุดไม่มาด้วยกันเป็นเลขดับคู่บนล่าง ดับเอาอยู่นะคะสองเจ็ดเจ็ดสองเป็นเลขดับคู่บนล่างหลักลอย เลขเด่นหลักลอยแต่ก่อนเดินดีๆเนาะท่านผู้ชมหลังๆมานี่ หลุดงวดเว้นงวดเนาะท่านผู้ชมเอาหลุดแล้วต้องมาภาวนาว่าหลุดแล้วขอให้มาทุกสูตรเนาะท่านผู้ชมงวดนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วว่าแอดมินเว้าโดนเนาะค่ะเนาะขอเวลาแปดนาทีเด้อท่านผู้ชม คลิปสั้นๆแอดมินหน่อยก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะลงให้เบิ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะเอาแต่ตัวเลข เข้าไปเบิ่งคลิปสั้นได้เลยเด้อค่ะเด้อตอนนี้แอดมินหน่อยมีคลิปสั้นให้เบิ่งแล้วเด้อท่านผู้ชมคลิปสั้นสิมีแต่ตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมติดตามไว้ทั้ง สองช่องทางเด้อค่ะเด้อไม่ว่าจะเป็นคลิปยาวคลิปสั้นเนาะค่ะเนาะคลิปยาวนี่ก็สิได้อธิบายให้เข้าใจแน่คลิปสั้นก็สิมีแต่ตัวเลขเนาะท่านผู้ชมก็สิบ่ได้คุยกันปานใดเพราะว่ามันเป็นคลิปสั้น ท่านใดมักคลิปสั้นๆเอาแต่ตัวเลขเบิ่งคลิปสั้นได้เลยเด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ เด่นเดินดีงวดนี้ได้เด่นสอง สาม สี่ สิกลับมาบ่ท่านผู้ชม เลขติดสี่หนึ่งแปด สองตัวมาหนึ่งตัวได้เด่นแปดแปดชนกันท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยรอคอยสูตรนี้ชนกันมาโดนแล้วท่านผู้ชม งวดนี้สิเป็นจังใดอีหยังสิเกิดขึ้นท่านผู้ชม สูตรนี้มันชนกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาเด้อท่านผู้ชม ผู้ใดสิว่าอีหยังก็สร้างมื้อนี้อีหยังสิเกิดขึ้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อย ฟันรูดแปด ฟันรูดแปดสูตรเด่นตัวเดียวที่เด่นสามท่านผู้ชม งวดนี้เด่นสามมันบ่วิ่งรูดคือสาม สามหนูน้อยคิดว่า บ่น่าหลุดท่านผู้ชมเจาะเอาดีกว่า แต่ว่าก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะเด้องวดนี้แอดมินหนูน้อย วิ่งฟันรูดแปดหนูน้อยรอสูตรนี่มันชนกันมา มัดโดดแล้วท่านผู้ชม โคจรมาได้แปดกับแปดแบบนี้หนูน้อยตัดสินใจเลยท่านผู้ชมฟันรูดแปดแล้วแอดมินหนูน้อยก็รูดไว้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดมักนำจัดไว้เลยนะคะเด้อวิ่งฟันรูดแปด สองตัวสูตรสองได้เด่นหนึ่งกับสองไม่มาด้วยกันได้ศูนย์กับห้านะคะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์เป็นเลขดับคู่บนล่างอย่าซื้อใส่กัน ถ้าพ่อแม่พี่น้องมาหาศูนย์ศูนย์ห้ากา ติดไว้นำเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ว่ากันเนาะท่านผู้ชม เลขดับไม่มีในกล่องฉลากนะคะ หลักร้อยสี่ห้าหกท่านผู้ชมหลุดแล้วต้องเดินไหมนะคะเนาะหลุดแล้วต้องมาคิดไปจั่งซั้นเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยคิดว่าหลุดแล้วต้องมา ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อหนูน้อยวิเคราะห์สู่ฟังพ่อแม่พี่น้องคิดว่าจังใด หนูน้อยรอสูตรนี้มาโดนแล้วท่านผู้ชมดันมาชนกับสูตรเลขติดแปดแปดแปดท่านผู้ชมถ้าแปดบ่มา เด่นก็คือสี่กับหนึ่งเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้ผู้ใดสิว่าหยังก็สร้างแอดมินหนูน้อย รูดแปด มาบ่มาบ่รู้ท่านผู้ชม ทางเลขหนูน้อยมาจังสั่น พ่อแม่พี่น้องว่าจังใด ต่อมาท่านผู้ชมสูตรนี้วางเป็นงวดที่หก เด่นสี่ตัวติดลาวพัฒนา วางมาเป็นงวดที่หก ยังบ่ทันหลุดเด้ท่านผู้ชมเด่นสี่ตัวนี่ เข้าดีมากนะคะ ส่วนมากจะบ่ค่อยหลุดดอกท่านผู้ชมสี่ตัว บางงวดกวาดคว้ากันมาเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ท่านผู้ชม อีหยังสิเกิดขึ้นบัดที่นี่ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเลขเด่นติดลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อย ได้เด่นแปดสองสามเจ็ดท่านผู้ชม สามกระเด็นแปดกระเด็น พ่อแม่พี่น้องสิว่าจังใด แปดสามสามแปดบ่ท่านผู้ชมถ้าสามมา สามแปดถ้าแปดมาแปดสามฟันไปเม็ดเดียวหลดบ่ท่านผู้ชมแปดสามสามแปดเป็นไปได้บ่ สี่โตนี่ท่านผู้ชม มาอย่างน้อยสองตัวนะคะ แปดสามเจ็ดสองงวดนี้แปดสามมานำกันได้เด้อท่านผู้ชมเพราะว่ามันเว้นมาหลายงวดแล้ว โอกาสกอดคอกันมาสูงมากเลยนะคะแปดสาม สามแปด หรือจะมากแค่ตัวเดียว คืองวดบางหนึ่งหันเด้อท่านผู้ชม แปดสามแปดสองแปดเจ็ด ถ้ามักสามกับสามแปดสามสองสามเจ็ดเด้อท่านผู้ชม แปดชนนะคะแปดชน สามกลับไปชนสูตรที่ เหล็กหลูดเด้อท่านผู้ชม อีหยังสิเกิดขึ้น ฟันเม็ดเดียวโลดมันหยังล่ะท่านผู้ชมแปดสามสามแปดแต่ว่าแอดมินหนูน้อยบ่ได้ฟันให้เด้อค่ะเด้อบ่ได้ฟันแปดสามให้หนูน้อยฟันให้อยู่หกคู่ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมักค่อยจัดท่านผู้ชมทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะสรุปวิเคราะห์ ไปตามทางเลขเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องก็เก็บเกี่ยวข้อมูล เอาไปเทียบใส่กับเลขเจ้าของเด้อค่ะเด้อต่อมา ชุดสรุป ชุดสรุปแอดมินหนูน้อยงวดที่ผ่านมาสามตัวแตก เด่นสามกับหนึ่งวิ่งฟันรูดเจาะ หนึ่งเนาะค่ะเนาะมาตามนัด งวดนี้ท่านผู้ชม เอาบัดที่นี่ท่านผู้ชมงวดนี้ สิมาตามนัดบ่ท่านผู้ชม ชุดสรุป ลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อยจะมาตามนัดไหม แจ้งไว้ก่อนเด้อท่านผู้ชมผิดถูกแอดมินหนูน้อยขอโทษขออภัยนะคะ งวดใดถืกก็ยินดีนำกันเนาะค่ะเนาะงวดใดผิดขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อขอกำลังแรงใจกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่าน เฮ็ดไปตามแนวทางท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมงวดนี้ เลขวินเก้าศูนย์ห้าสามแปดสอง ถ้าเลขบ่เบิ่นบ่หามสามตัวแตกอยู่ในนี้ละเนาะท่านผู้ชม เลขเด่นห้ากับแปด หนูน้อยบ่ได้ฟันสามเด้อท่านผู้ชมเลขเด่น แอดมินหนูน้อยเด่นห้ากับแปดนะคะหนูน้อยมีสูตรเทียบชนอยู่ท่านผู้ชม สามตัวจับให้สองแปดห้าแปดศูนย์สาม ห้าแปดสาม วิ่งฟันรูดแปดนะคะแอดมินหนูน้อยจัดไว้เรียบร้อยแล้วเด้อท่านผู้ชมหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดบ่มักแปดรูดหารูดสามได้เลยเด้อค่ะเด้อ ประกบคู่สองตัวสามสามสามศูนย์ แปดสามแปดห้าห้าสาม และสองแปดนะคะมักนำบ่ท่านผู้ชม บ่หลายเนาะท่านผู้ชมบ่หลายดอก หกคู่หากท่านใดที่จะรูดก็สิบเก้าประตูบัลลังก์ไปกลับ เด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมาแอดมินหนูน้อยสิเอาแต่ละสูตรมาทวนให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเด้อค่ะเด้อท่านใดที่บ่ทันเห็นสูตรใดค่ะมาเบิ่งในคลิปสรุปได้เลยท่านผู้ชมขอให้เฮงให้ปังเด้อท่านผู้ชมชุดสรุปแอดมินหนูน้อย ขอให้มาตามนัด ต่อมาท่านผู้ชม จะเป็นสูตรใหม่แอดมินหนูน้อยนะคะหนูน้อยวาง วางในกลุ่มมาสองงวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่สามเด้อท่านผู้ชม ย้ำเด้อท่านผู้ชมสูตรนี้เป็นสูตรใหม่แอดมินหนูน้อยยังไม่ได้วางทางช่อง YouTube นะคะ วางในกลุ่มมาแล้วสองงวดก็คืองวดนี้กับงวดนี้ล่าสุดงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่ศูนย์หนึ่ง อยากจะ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เดี๋ยวแอดมินหนูน้อยเอาสถิติให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ สถิติสถิติสูตรนี้นะคะ สถิติย้อนหลังคือแม่นมากเด้อท่านผู้ชมแม่นมาก เข้าหลุดแล้วก็เข้า แล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง อาสังเกตเบิ่งงวดใดที่ที่หลุดเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เข้าประกบคู่กันได้ท่านผู้ชม สังเกตงวดใดที่หลุดเลขเด่นสี่ตัวเด้อท่านผู้ชมเด่นสี่ตัวนี่จะติดมาตลอดนะคะเลขเด่นสี่ตัวเลขเด่นสี่ตัวนี่จะติดมาตลอดนะคะ ก็เลยอยากมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ มักกะเบิ่งบ่มักกะบ่ได้ว่าเด้อค่ะเด้อนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ว่างงวดแรกก็คือจับคู่กันบ่ได้แต่ว่าเลขเด่นสี่ตัวนี่ ติดมาแปดกับศูนย์ท่านผู้ชม ล่าสุด งวดที่ผ่านมาแอดมินหนูน้อยว่างมาเป็นงวดที่สองเนาะค่ะเนาะก็คือจับคู่กันได้ที่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลขเด่นสี่ตัวนี่เด้อค่ะเด้อศูนย์หนึ่งสามสองนี่ จะติดมาแทบทุกงวดนะคะไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง ติดมาสองถึงสามตัวเลยนะคะ งวดนี้ท่านผู้ชม เลขเด่นสี่ตัวนี่ห้าแปดสามสี่ ซึ่งมันมันเด่นมากท่านผู้ชมสามห้าแปดสี่ เด่นมากก็คือ สามห้าแปดเด่นมากท่านผู้ชมเพื่อเพอสี่บอสามตัวแตกอยู่นี่บ่ท่านผู้ชมแอดมินหน่อยก็เลย สรุป ห้า แปดสามนี่ท่านผู้ชมห้าแปดสามนี่ เพื่อเพอสี่บอสามตัวแตกบ่ท่านผู้ชมเพราะว่า เลขเด่นสี่ตัวนี้จังใดกับบ่หลุดเด้ท่านผู้ชมต้องมาต้องมีให้เห็นแน่นอนสองถึงสามตัวเด้อค่ะเด้อตามสถิติแล้วพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอา ประกบคู่ห้าคู่นี่โอกาสมาสูงมากเด้อท่านผู้ชม ห้าสามแปดสามห้าแปดห้าสี่แปดสี่ซึ่งซึ่งห้าสี่นี่มันบ่ได้อยู่ในชุดสรุปชุดนี้พ่อแม่พี่น้องถ้ามักเอาชุดนี้ไปติดไว้นำแหน่เด้อค่ะเด้อก็คือห้าสี่แปดสี่ แค่สองหางพ่อแม่พี่น้องไปเติมไว้นำแหน่ท่านผู้ชม เพราะว่าสถิติเดินดีเด้อค่ะเด้อ เลขมันชนกัน แปดห้าสามเด้ท่านผู้ชมเป็นหยังแอดมินหนูน้อยคือบ่ฟันรูดสามสามงวดนี้ดังแห้งท่านผู้ชมหนูน้อยว่ามันดังแห้ง บัดที่นี้เลขแอดมินหนูน้อย มันชนกันห้ากับแปดอีหยังสิเกิดขึ้นก็บ่รู้ละท่านผู้ชมงวดนี้แอดมินหนูน้อยฟันให้รูดแปดพ่อแม่พี่น้องท่านใดบ่มักนำบ่ว่ากันเด้อค่ะเด้อถ้ามักสามรูดสามท่านผู้ชม สูตรที่เด่นสามมันกะบ่ทันได้หลุดเนาะท่านผู้ชม โอกาสมากะสูงคือกัน นี่ท่านผู้ชม ท่านใดมักสูตรนี่รูดสามไปเลยเด้อค่ะเด้อหรือจะไปเจาะใส่กับเลขเด่นแอดมินหนูน้อยเลขเด่นเจ้าของได้เลยเนาะค่ะเนาะเด่นตัวเดียวสถิติเดินดีมากนะคะ สูตรนี้จะเดินต่อไหมพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแล้วก็เด่นตัวเดียวอีกสูตรสูตรนี้หลุดไปสองงวดแล้วงวดนี้สิกลับมาบ่ท่านผู้ชมศูนย์กระเด็นสามกระเด็นเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยเจาะไว้ให้อยู่สามศูนย์กับสามสามนี่ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยเจาะไว้ในชุดสรุปแล้วเด่นชนเด่นสามศูนย์ศูนย์สามสูตรนี้เม็ดเดียววัดใจสามสามแอดมินหนูน้อยเจาะไว้ในชุดสรุปแล้วเด้อค่ะเด้อสูตรนี้ท่านผู้ชมบ่ทันได้ว่าง สูตรนี้หลุดไปสองงวด งวดนี้หนาลุ่นอยู่ดิท่านผู้ชม ชุดนี้ก็คือสูตรมัดรวม สูตรมัดรวมแม่นหลังหวยออกนะคะ หลุดไปสองงวดแล้ว งวดนี้ได้เด่นเก้าศูนย์ห้าศูนย์สามสามซึ่งเลขมันชนกันไปที่ศูนย์ศูนย์สามสามดิท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อสูตรนี้ถ้าเลขมันชนกันส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์มันมาสูงมากเด้อค่ะเด้อศูนย์ศูนย์กับสามสามนี่ หรือว่าเลขสิออกเบิ่นสามสามบ่ท่านผู้ชม หรือว่าสิศูนย์สามไปยังสั้นแล้วแต่มักเด้อค่ะเด้อเพราะว่าแนวทางตัวเลขแอดมินหน่อยว่างให้ครบแล้วท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเอา สูตรนี้เป็นสูตรเลขดับเด้อท่านผู้ชม ดับหลักร้อยก็คือหลักหน่วยล่างนะคะ ดับหนึ่งต่อมาก็เป็นสูตรตัวนี้ท่านผู้ชม สูตรนี้ เด่นตัวเดียว ตอนแรกเป็นเด่นตัวเดียวพ่อเลขหลุดแอดมินมาปรับเป็นสองตัว เดินยาวแล้วเด้ท่านผู้ชมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเดินยาวมาหกงวดแล้วท่านผู้ชมงวดนี้สิเดินต่อบอระหว่างเจ็ดกับหกตัวไหนจะมา แต่ว่าแอดมินหน่อยบ่มักหกกับเจ็ดเลยท่านผู้ชมอาจจะหลุดก็ได้เพราะว่าทางเลขเดินหกงวดละท่านผู้ชมหกงวดแล้ว ชุดสรุปแอดมินหน่อยก็บ่มีหกมีเจ็ดเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเด้อค่ะเด้อมักสูตรใดเลือกเอาท่านผู้ชม มักชุดสรุปกะเอาแค่ชุดสรุปแอดมินหน่อยเอาเมดเด้อท่านผู้ชมชุดสรุปเนี่ยเอาเมดแล้วรูดแปด พ่อแม่พี่น้องท่านใดมักนำจัดไว้เลยเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แอดมินหนูน้อยขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮงๆปังๆถือหวยลาวไปนำกันเด้อท่านผู้ชมสองตัวแตกสามตัวแตกคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ